เกม 10 คำถามกวนๆฮาๆไร้สาระไปวันๆ 1. ม้าอะไรสีแดง ช้อยมาครับ A ม้าเขือเทศ B ม้าลาย C ม้าดินมังกร จับเวลา หมดเวลาเฉลยตอบข้อ A ม้าเขือเทศนะมะเขือเทศสีแดง ข้อ 2 รองเท้าอะไรหายากที่สุด ช้อยมาครับ A รองเท้าแก้ว B รองเท้ารุ่นพิเศษ Limited Edition C รองเท้าหาย หมดเวลาเฉลยตอบข้อ C รองเท้าหายหายากที่สุดแล้วนะครับ ข้อต่อไปกันเลย 3. ปลาอะไรปากเล็กที่สุด A ปลานิล B ปลาบู C ปลาคาร์ฟ จับเวลาครับ หมดเวลาเฉลยตอบข้อ B ปลาบูนะครับทำปากจูด้วย 4. ปลาอะไรปากกว้างที่สุด A ปลาร้า B ปลาหมึก C ปลาสวาย จับเวลาครับ หมดเวลาเฉลยตอบข้อ A ปลาร้านะครับปากกว้าง 5. ปลาอะไร 2,000 บาท ช้อยมาครับ A ปลาแซลมอน B ปลาสโล C ปลาขยะไม่ลงถัง หมดเวลาเฉลยตอบข้อ C ปลาขยะไม่ลงถังนะครับ ปรับ 2,000 บาท ทิ้งขยะไม่ลงถัง 6. ปลาอะไร2ตัว20 A ปลาตัวละ10 B ปลาทู C ปลาซิว จับเวลา หมดเวลาเฉลยตอบข้อ A ปลาตัวละ10ก็2ตัวก็20พอดี 7ปลาอะไรเข้าวัดไม่ได้ มีด้วยเหรือปลาเข้าวัดไม่ได้ A ปลาหมอ B ปลายุทธ C ปลาหัวเจ้าอาวาส จับเวลาครับ ข้อ B ก็เป็นไปได้นะเนี่ย พระไม่น่าจะต้อนรับ น่าคิด หมดเวลาเฉลยตอบข้อ C ปลาหัวเจ้าอาวาสนะครับ เจ้าอาวาสไม่เข้าวัด 8ปลาอะไรกินลูกตัวเอง A ปลายุทธ B ปลาวิทย์ C ปลาใจร้าย จับเวลาครับ หมดเวลาเฉลยตอบข้อ C ปลาใจร้ายนะครับ ถึงกินลูกตัวเองได้ลงคอ ข้อต่อไป 9 ปลาอะไรชื่อยาวที่สุด A ปลาเจลา B ปลาส้นอเมซอน C ปลาแซลมอนญี่ปุ่น หมดเวลาเฉลยตอบข้อ A ปลาเจลา ปลาเจลาวุ้นเจ้าอะไรนะมันยาวมากท่องไม่ได้ ข้อต่อไปกันเลยดีกว่า 10ปลาหมอตายเพราะอะไร A ใช้มาครับ คนฆ่าปลา B ไม่หายใจ C ตายเพราะปาก จับเวลาครับ หมดเวลาเฉลยตอบข้อ B ไม่หายใจนะครับ มันก็เลยตาย